แฉลึกโหนกระแสทำณิชาตาสว่าง ปิดประตูคืนดีโตโน่จ๋อย เพจสายเมาส์สุดฮอตอีป้าข้างบ้านออกโรงเล่าละเอียดยิบถึงเบื้องหลังการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของนางเอกสาวณิชาณัฐณิชาที่เปิดใจครั้งแรกหลังมรสุมรักสะเทือนใจกับโตโน่ภาคิน โดยเลือกที่จะไม่เอ่ยถึงชื่อฝ่ายชายแม้แต่นิด แต่กลับทิ้งท้ายคำพูดสั้นๆว่าอยู่คนเดียวค่ะแม้บางคนจะมองว่าเป็นคำตอบดูกักไปหน่อยไม่พูดชัดว่าเลิกหรือไม่เลิก แต่ในมุมมองของอีป้าบอกเลยว่าแค่นี้ก็ชัดระดับล้านพิกเซลแล้วจ้า พร้อมฟันธงบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะได้กินอาหารหมาแน่นอน เพราะคนอย่างณิชาไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายซ้ำแน่นอน อีป้าเล่าต่อว่าในตอนที่ข่าวโลกสองใบเริ่มระเบิดใหม่ๆ ฝ่ายชายยังพยายามแมนๆขอให้น้องให้อภัย และเกือบจะมีโอกาสได้เคลียร์ใจกันอยู่แล้ว แต่โชคดีหรือโชคร้ายที่ดันมีเทปของรายการโหนกระแสที่ไมค์และเพชรได้ออกรายการพอดีเทปนั้นแหละที่ทำให้ณิชาตาสว่างแบบเต็มตาจนถึงขั้นร้องไห้หนักมากและเป็นครั้งแรกที่เธอแสดงความรู้สึกออกมาให้คนรอบข้างได้เห็น หลังจากนั้นณิชาก็เร่งฟื้นตัวลุกขึ้นมาเข้มแข็ง ใช้พลังบวกจากเพื่อนๆรอบตัวที่ไม่เคยพูดถึงเรื่องดราม่าให้ต้องเสียใจซ้ำพร้อมกลับมาเป็นณิชาคนเดิมที่สดใสอีกครั้ง อีป้ายังแอบเมาส์ถึงฝั่งโตโน่ได้ว่าตอนนี้ถึงกับจ๋อยถาวรเพราะรู้แล้วว่าคงไม่มีทางกลับมาได้อีก และยังโดนกระแสสังคมตีกลับงานก็เริ่มลดคนก็เริ่มเมิน ส่วนประเด็นที่สังคมสงสัยว่าไมค์กับโตโน่อาจจะกลับไปคบกันเหมือนเดิมอีกหรือไม่ อีป้าขอฟันธงเสียงดังว่าไม่มีทางจ้า อีป้า confirm ล้านเปอร์เซ็นต์งานนี้สรุปชัดๆจากปากอีป้า ณิชาไปต่อแล้วอย่างสวยๆไม่มีหันหลังกลับส่วนโตโน่คงต้องพักก่อนนะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะที่เขาเรียกว่ามีเพชรงามอยู่ในมือแล้วปล่อยหลุดไป ถึงอย่างไรก็ดีขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ความผิดหวังและความพลั้งพลาดนั้นไม่ใช่จุดจบของชีวิต คนเราเมื่อล้มแล้วสามารถลุกขึ้นเดินใหม่ได้ และทำวันข้างหน้าให้ดีที่สุดขอเป็นกำลังใจให้นะคะ